จะลำทั้งทีก็ต้องดูกล้องก่อน
เออ
เอาจ้างแอดมินช่องดิ นะจ้างแอดมินช่องมา ดูแลช่อง
เสร็จหรือยังเนาะเสร็จหรือยังเนาะไม่ได้ยังไม่ได้ขึ้นไลน์เลยครับเดี๋ยวก่อน
ครับยาชีบอกเหนื่อยแล้วรอตั้งนาน
ปวดเข่าหมดแล้วคนแก่นะ
ครับ เห็นไหมผมกวาดให้เห็นไหมเออสะอาดขึ้นเยอะ
โอ้ยสะเทือนหมดเลยทีนี้พูดนิดเดียวบอกคนแก่สะเทือนหมดเลย
เขาเรียกสาวเรือน้อยสาวเรือน้อย
เออ ไม่น่าเลย
ให้เกียรติผู้หญิงหน่อย
จะอดข้าวก็แบบนี้แหละ
พี่ พูดคนกรุงคนแก่ผมก็รับไม่ได้เหมือนกัน
เออผมลืมตัว
อ่า อ่า
ไปผมนึกว่าผมยังไม่แก่
ครับ หนุ่มเรือน้อยเราเขาสาวเรือน้อยแล้วก็หนุ่มเรือน้อย
ครับ
อ่า
กำลังขึ้น
อ่ะ พร้อมแล้วก็
โอ้
ก็อยู่กับเฟิร์น
นะพร้อมแล้วก็
บ้านนาแฟมิลี่นะคะทุกคน
นะครับใครเชิญเลยนะเชิญเลยนะครับเชิญเลยนะเอาให้พร้อมกันนะครับ อ่ะครับ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิมินาสกาเรนะยะชะ ราช มหาลาภังปสิทธิเมนะมานาโค อริยเมตไตโยโพธิสัตโตนะโมพุทธายะ อิมินาสกาเลนะชัยยะชัยยะปาริจิตนาคราชมหาลาภังปสิทธิเม นะมานาโค อริยเมตไตโยโพธิสัตโตนะโมพุทธายะ อิมินาสกาเลนะชัยยะชัยยะปาริจิตนาคราชมหาลาภังปสิทธิเม นะมานาโค
สวัสดีนะคะแม่ๆทุกคนก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด
อริยเมตไตโย
subscribe ด้วยนะคะทุกคนก็
โพธิสัตโต นะโมพุทธายะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
อยู่กับน้องเฟิร์นนะคะตอนนี้สวัสดีนะคะแม่ๆทุกคนก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด
อิมินาสกาเรนะยะชะ ราชมหาลาภังปสิทธิเมนะมานาโค อริยเมตไตโยโพธิสัตโตนะโมพุทธายะ อิมินาสกาเลนะชัยยะชัยยะปาริจิตนาคราชมหาลาภังปสิทธิเม นะมานาโค อริยเมตไตโยโพธิสัตโตนะโมพุทธายะ อิมินาสกาเลนะชัยยะชัยยะปาริจิตนาคราชมหาลาภังปสิทธิเม นะมานาโค อริยเมตไตโย
subscribe ด้วยนะคะทุกคนก็
โพธิสัตโต นะโมพุทธายะ
อยู่กับน้องเฟิร์นนะคะตอนนี้
พร้อมแล้วส่งซิกนะครับ
ยาชีพพวกเจ้าขยับมาอีกหน่อยสีแดงเป็นรถเบนนู้นแล้ว แต่เข้าหมายว่า แต่ล้นมันจะไม่สวย
ถ้าจะให้สวยก็กางแขนออกนะครับ เราจะเห็นช่องว่างพอดีช่องไฟสวยๆกางแขนออกข้างด้านซ้ายด้านขวาและด้านหน้านะครับ ก็จะได้ระยะที่เหมาะสมในการรำนะครับ พร้อมนะครับ
พร้อม
กลับบ้านได้
ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
บอกว่ายังไม่รำรำแล้วหน้านะ โอ้สวยมากเลยกล้องใครเนี่ย
กล้องแม่ดาค่ะ
โอ้ตั้งสวยมากเลยอ่ะ ไม่สวยทุกกล้อง
สวยมากสวยมาก
สวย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 
ด้วยแรงศรัทธาลูกจึงได้มาไหว้ วอนขอปู่องค์ปาริจิตนาคราชอุ้มชูให้เกื้อหนุนนำส่งบุญพลา ประทับอยู่กกอกลูกหลานปู่ท่านจงเมตตาปกป้องคุ้มครองเถิดนา ทวยเทพเทวา ให้มา บันดล ข้ามเอ๋ยมือประนมนอละเม็นย่อบายผู้ตานอเจ้าองค์ปู่ปาริจิตนอละเม็นทรงอยู่ ไทยบ้านนั่นละเม็นอยู่เย็น สู่คนละสู่
คนเฮาเอ๋ยสู่คนละสู่คนเฮาเอ๋ย ท่านเอ๋ยผู้ที่มานอละเมนกราบผม ขอพรนอเจ้าองค์ปู่ขอสิ่งใดนอให้เพิ่นฮับหู สมด้านนั่นละแม่นดังใจ สมพรละสมพรเฮาขอ สมพรละสมพรเฮาเด้อ กราบไหว้องค์ปู่ปาริจิตให้บุญหนุนนำลูกหลานสายศีลสายธรรมขอให้ร่ำรวยดังใจประสงค์ รวยศีลรวยธรรมรวยน้ำใจให้มีสุขล้น หมดยากทุกความกังวลขจัดปัดพ้นไร้โรคโรคา เจ้าเอ๋ยกกกอกเฮานอละแม่นทินนี้กกตูมดงหลวงนันทาน บุกดาหารนอละแม่นเมืองนี้ มีแท้ตั้งแต่สิ่งดี เมืองไทยละเมืองไทยเฮาเอ๋ยเมืองไทยละเมืองไทยเฮาเอ๋ย เจ้าเอ๋ยลัตนานอผู้ลำลอง แต่ก่อนนอเจ้าไหว้ปู่ขอกุศลนอละแม่นซอยอยู่ สู้ขึ้นนั่นละแม่นโด่งดัง หมอลำสายธรรมปู่เอ๋ยหมอลำสายธรรมปู่เอ๋ยปู่เอ๋ยละปู่เอ๋ยปู่เอ๋ย ท่านเอ๋ยอ้อสิลำนอละแม่นลงไหว สมใจเด้อเจ้าทุกทาน มีความสุขนอละแม่นทุกทาน เงินล้านนั่นละแม่นล้นเป่ง รวยสินรวยธรรมนำเด้อรวยสินละรวยธรรมนำเด้อนำเด้อละนำเด้อนำเด้อ
สวัสดีค่ะ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะทุกคนก็ เอ่อ อยู่กับน้องเฟิร์นบ้านนาแฟมิลี่นะคะทุกคน ก็ แม่ก็ไปรำลูกรำทีหลังนะคะ
สิบนิ้ววันทาลูกขอขมาต่อหน้าองค์ปู่พ่อปาริจิตอุ้มชูให้เฟื่องฟูสมปรารถนา พรใดว่าเลิศที่ประเสริฐอยู่ในโลกา ท่านช่วยบันดาลเถิดนา วันนี้ลูกมา กราบไหว้ ขอพร โอ้ยนอ ละทานผู้ฟังเอ้ย โอ้ยนอมือสิบนิ้วลูกยืนน้อมย่อขึ้นใส่ดอกเกษาขอบูชาขมาคุณ องค์ปู่ปาริจิตทาน ขอวอนวานดอกวอนเอิญเทวดาให้มาลำ แต่งใบสีขึ้นตั้ง วางปูพร้อมนอกพร้อมกันทานเอ๋ย เจ้าเอ๋ย โอ้ยน้อมีนางรำดอกนางฟ้อนย้อนเขาใส่ออกลีลา คือภาษาผู้ไทยเฮา รัตนาผู้ลำร้อง โอ้ยน้อฉลองบุญให้คุณคำถวายลำให้โยยิง สิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ซอยอยู่ สู้เอาไว้ นั่นบนสูงทานเอ๋ย เจ้าเอ๋ย ขอให้โชคดีร่ำรวยสุขีมั่งมีเงินทอง สิ่งใดนึกให้สมปอง อย่ามีมนมองทั้งกายและใจ ให้ญาติธรรม มันสร้างความดีเอาไว้ ผลบุญช่วยหนุนนำให้ในวันสุดท้าย คือแดนสวรรค์ โอ้ยน้อ ละทานผู้ฟังเอ้ย โอ้ยน้อรัตนากินีน้อย ลูกหลานปู่สิลำลง ขอให้หงหงใส โลกและภัยอย่ามาตอง มองไปใส่ให้ตาแจ้งเลี้ยวเห็นแสงพระธรรมทาน องค์พระโคดมเจ้า จอมเงา พุทธองค์ทานเอ๋ยเจ้าเอ๋ย โอ้ยน้อไผผู้ทำบุญไว้ ลูกหลานปู่สิรวยแข้งรวยทั้งทรัพย์ดอกภายใน พร้อมทรัพย์สินอยู่ภายนอก คุณธรรมให้มีไว้ ยามตายไปให้โลกสา เทวดาก็ได้ยอง ขอทองนั้นสรรเสริญเจ้าเอ๋ย เจ้าเอ๋ย เจ้าเอ๋ย เฮีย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  เฮีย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  เฮีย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 
คือได้นาทีเดียว ไปได้นาทีเดียว
มันเหลือเวลาอีกแค่หนึ่ง
โอเคโอเคโอเค
ละเพราะว่าทอนั้น ย่อมือใส่นอเนื้อเสียน ลูกขอเรียนอัญเชิญมา ประทับดง จำปานี ประทับดงจำปา นี้ โอ้ยนอชายพ่อเขาแล้วสิเหาะเหินเดินล่วงไปสู่ดงป่ากวางจำปานี่ถิ่นฐานพัดพระบ้านเมืองจากไกลนี้ไปสู่เมืองฉิมพี่สกลเนานอนยังบายสีตังย่อมาเชิญผู้ปาลิจิตซอยอยู่สู้ให้ดังหวังมาอยู่ยังหวังไม่จำปาดงหวังว่าคงสดใสต่อไปไพ่ซอยลูกหลานคอยกะว้อยว้อยน้ำพอปาลิจิตบ่ทอมาหอดบ่นานองค์ปู่ท่านถึงที่จุดหมายยี่สิบสามเวลาบอกเกินหกทุ่มเช้าเมืองหุ่มตุ้มกันน้องพี่สิบแปดมีย่อนี่หกหานั่นพ่อโส โอ้หนอไม่ต้องเศร้าโศกพ่อจะให้โชคทำดีต่อไป สัพพทุกข์สัพพโศกโรคภัยเสนียดจันไรให้หายไปเลยจิตเคยมีแค้นเครื่องขุ่นให้ใจว้าวุ่นปิดห่วงบ่วงมารรักโลภโกรธหลงสงสารให้อันตรธานมาลายหายไปการให้ใดๆในโลกอย่าพ้นทุกโศกต้องให้อภัยทานชาดกก็เคยกล่าวขานเรื่องเล่าตำนานองค์พระเวสสันดรอวยพรลูกหลานผู้กล้าอัญเชิญปู่มาประทับจำปาดงขอเจ้าได้พลาอานิสงส์ศรัทธามั่นคงไม่มีแคลงคลอน โอ้ยนอชายฟังเอาท่อนไทยเฮานอพี่เกิดมาในชาตินี้อย่าแวเอาปาน้ำสินข้อห้ามตามอยู่เป็นคนอย่าพากันสับสนอย่างวนเวียนอ้อมซ่อมเอาไว้ลูกหลานของปู่องค์สัมมาเพิ่นหูยังเทศสั่งสอนทุกอยากหอนลำบากปันใดให้มีศีลในใจสุ่มเย็นเลื่องเลื่อยเอาอาเอื้อยให้ทำบุญสั่งต่อสังขารเฮานั่นนอบ่จริงแท้อีหลีจากโลกนี้ไปสู่จุดหมายคือสวรรค์เมืองแมนแห่งแดนสุดท้าย แห่งแดน นอสุดท้ายเออ
ส่งงาน มาค่ะ ส่งงานค่ะ เฟิร์นยกลงมาตั้งเลย กดกดให้หน่อยเฟิร์นเฟิร์นกดภาพให้หน่อยเฟิร์น เฟิร์น กดภาพให้หน่อย
ภาพตรงไหนตรงไหนตรงไหน
กดภาพช่องย่าเลยช่องย่า จ้าจ้าจ้า
พูดแล้ว
กดภาพกดภาพ ขอบคุณค่ะ ได้ไหม ขอบคุณค่ะ
อันนี้ช่องใครในมืดเนี่ยเปิดไฟได้หน่อย
มืดตึ๊บเนี่ยวะ